สวัสดีค่ะคุณลูกค้าร้านลำโพงเครื่องเสียงลำลูกกาคลอง5นะคะ วันนี้มาอัปเดตลำโพงกันค่ะ หลังจากที่ทางร้านเราไม่ได้ลงให้ลูกค้าดูหลายเดือนเหมือนกันนะคะ มัวแต่ยุ่งๆอยู่ค่ะ มาดูกันค่ะว่าตอนนี้ลำโพงเราล่าสุดตอนนี้นะคะ มีอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มจากตัวแรกเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นงาน
บอสตัน
บอสตัน เป็นงานของอะไรคะเฮีย
งานอเมริกา
งานของอเมริกานะคะ ให้เฮียแนะนำให้ดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นโบ๊ทของเราค่ะ ตัวต่อไป B&W รุ่นนี้รุ่นไหนคะเฮีย
604 604
ตัวนี้จะเป็น 604 นะคะ
ผลิตที่อังกฤษ
อันนี้ผลิตอยู่ที่อังกฤษค่ะ ตัวต่อไป
อันนี้603 S2
อันนี้ 603 S2 นะคะ
ผลิตที่อังกฤษ
อันนี้ก็อังกฤษเหมือนกัน แต่ตัวความสูงของลำโพงจะ เตี้ยกว่าตัวนี้ ค่ะ ดอกสวย โอเค ต่อไปค่ะ
อันนี้603 S3
603 ST ค่ะ ตัวนี้จะเป็น
อันนั้น S2 อันนี้ ST
ตัวนี้จะเป็นสีเขาเรียกอะไรนะ
ผลิตที่อังกฤษ สีเทา
อันนี้จะเป็นสีเทาสวย สวยเนาะ สวยค่ะ ตัวพวกนี้จะเข้าใหม่ใช่ไหมคะเฮีย
เข้าใหม่
เข้าใหม่หมดเลยนะคะ แล้วตัวต่อมาก็
อันนี้เป็น CM7 CM7
CM7 ค่ะ
รุ่นนี้รุ่น7 CM7
ค่ะ อันนี้จะมี
อันนี้ผลิตที่อังกฤษ
ตอนนี้จะมี B&W อยู่
4คู่
1 2 3 4 4 คู่นะคะ เป็นทรง tower ใช่ไหมคะเนี่ยทรง
ใช่
tower หมด bookshelf เรายังไม่เข้าใช่ไหม
เชื่อหมดแล้ว
Bookshelf ต่อไปก็จะเป็น P&B
PSB
PSB
PSB ตัวนี้ผลิตที่แคนาดา
อันนี้แคนาดาผลิตที่แคนาดาค่ะ เสียงพวกนี้จะเป็นไงคะเฮีย
เสียงดีครับเสียงดีมาก
ตัวเล็กแต่เสียงดีใช่ไหมคะ โอเค
เสียงดี
ต่อไปก็จะเป็น อันนี้ก็เข้าใหม่ Infinity เข้าใหม่ ตัวนี้จะเป็น
Infinity Beta Infinity Beta ที่ผลิตที่ อเมริกา
ตัวนี้ผลิตอยู่ที่อเมริกานะคะ
Beta A40
โอเค อันนี้ก็จะมีไซส์
Fox Audio
Fox Audio มีไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กนะคะ
จากนั้นเป็น A7
อันนี้ A7 ตัวใหญ่
ยังไม่ได้แกะพลาสติก
ของเพิ่งเข้าค่ะ
อันนี้
ส่วนตัวนี้จะรองลงมา
A5 อันนี้พวก A5 ครับ
อันนี้ A5
อันนี้ center
อันนี้ A7
B&W
นี่ Center B&W
แล้วก็นี่ Elac นี่ Elac แล้วก็ center
นี่แหละ โอเค
เดี๋ยวผ้ามาก
อันนี้ก็จะเป็น center ของ Jamo นะคะ Jamo กับ Infinity แล้วก็จะมี อันนี้อะไรคะเฮีย อันนี้
ในตอน
อะไรนะ ไดอ๋อ ไดโตน อันนี้ Fox bookshelf bookshelf เราก็จะมี Onkyo ค่ะ Onkyo กับ Fox Onkyo เราเหลือไม่กี่คู่แล้วนะคะ ส่วนพวกเครื่องเล่นเรา ตัวนี้ฟัง รับคลื่นได้ใช่ไหมคะเฮีย รับคลื่นวิทยุได้ใช่ไหม
ส่วน
อันนี้ sub เราตอนนี้เรา
ตัวนี้ 6
ก็มีอยู่ยามาฮ่า
1
ตัวหนึ่งแล้วก็
603 S
อิเล็กตัวหนึ่งนะคะตอนนี้
604
เครื่องเล่นของเราตอนนี้ก็จะมี เดนนอน มาร้าน ตัวนี้อะไรเอ่ย มาร้าน ยามาฮ่า ลูกค้าสนใจโทรมาสอบถามเฮียได้นะคะที่เบอร์เดิมค่ะ 0897806126 ลายเดิมเลยนะคะ สนใจโทรมาสอบถามราคา กับเฮียได้ค่ะ ส่วนลูกค้าใหม่ร้านเราจะอยู่ติดกับบิ๊กซีเลยบิ๊กซีลำลูกกาคลอง5มานิดเดียวค่ะ ประมาณ300 เมตรได้ไหมคะ แล้วก็ร้านของเราจะอยู่ครัวย่าเนยค่ะ เดี๋ยวเข้ามาก็เจอเลย โอเคค่ะ ยังไงสนใจยังไงโทรมาสอบถามได้นะคะ แล้วทางร้านเราจะลงให้ลูกค้าดูอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Yeah.